นี่ค่ะอุ้ย ตัวเองทุกคนจะบอกว่าตัวเนี้ยมันเป็นแบบแม่เหล็กค่ะ คือดึงปุ๊บออกมาอย่างนี้เลย นี่เลยอุ้ย ดีด้วยไม่แตกด้วย พับก็ดี พับนุ่มเด้งมาก เดี๋ยวลองดูนะ ปึ๊บ คน เฮ้ยเนียนปะ เฮ้ยดีเลยอะเดี๋ยว อันนี้คือแบบปกติใช้ฟิลเตอร์ใช่ป่ะ อันนี้กล้อง iPhone เลยครับ อันของเงาของหน้า นี่ทุกคน โหย เออดีอะ โกปะ เดี๋ยว <laughs> ขอโทษนะคะ เปิดเหม่ง ทุกคน ดีไหมอะ ดีปะ โอเคอะ ดีไหมอ่ะ นี่นะคะเบอร์หนึ่งนะคะ เบอร์หนึ่งแล้วน้องเป็นแบบแม่เหล็กอะทุกคน ตัวที่เป็นเอ่อ เนี่ย เวลาปิดอะนี่ใส่พับแบบนี้ นี่นะคะทุกคนปิดแบบนี้ เอ้ย สวยดีเลิศ ดูนะจากเมื่อกี้หน้าเงาเงา